ก่อนที่คุณจะคิดว่ามันมีไว้ตัดต้นไม้ในป่า คุณรู้ไหมว่าเลื่อยยนต์หรือ Chainsaw ถูกคิดค้นขึ้นมาเพื่อใช้ในห้องคลอดของโรงพยาบาล ย้อนไปศตวรรษที่ สิบแปด การคลอดบุตรที่ยากลำบากคือฝันร้ายที่พรากชีวิตแม่และเด็กไปมากขึ้น ในกรณีที่ทารกไม่สามารถผ่านช่องเชิงกรานได้ แพทย์จำเป็นต้องใช้เครื่องมือเพื่อตัดกระดูกเชิงกรานของแม่เพื่อขยายช่องทาง แต่ก่อนที่จะมีเลื่อยยนต์ กระบวนการที่เรียกว่า symphysiotomy นี้ต้องใช้มีดและเครื่องมือที่คล้ายมีดแกะสลัก ซึ่งช้าและทรมานอย่างมาก นักศัลยแพทย์ชาวสกอตแลนด์จึงประดิษฐ์เลื่อยที่มีโซ่ขึ้นมา เพื่อทำให้กระบวนการตัดกระดูกเชิงกรานทำได้รวดเร็วและแม่นยำขึ้น มันถูกขับเคลื่อนด้วยมือหมุน และถูกออกแบบมาเพื่อช่วยชีวิตโดยเฉพาะ แต่เมื่อการแพทย์พัฒนาขึ้น มันก็ถูกส่งต่อไปยังอุตสาหกรรมป่าไม้ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเครื่องมือที่ถูกสร้างมาเพื่อช่วยคลอดบุตร จึงกลายมาเป็นอาวุธที่น่ากลัวที่สุดในหนังแนวสยองขวัญทุกวันนี้ คำถามคือ คุณรู้สึกโชคดีไหมที่เกิดในยุคที่การแพทย์ทันสมัยแล้ว หรือคุณคิดว่าเครื่องมือแพทย์สมัยนี้ก็น่ากลัวไม่แพ้กัน คอมเมนต์และกดติดตาม Origin Stories เพื่อค้นหาความลับของสิ่งประดิษฐ์ต่อไป